สวัสดีครับ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาจากสื่อหลายสำนักเนี่ยมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจมากๆเกิดขึ้น โดยเฉพาะท่าทีล่าสุดจากฝั่งกัมพูชา วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนโต๊ะเจรจา กับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในสนามรบ และที่สำคัญคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ในโลกโซเชียลมันเชื่อมโยงกันยังไง ซึ่งอาจจะทำให้ภาพของความขัดแย้งครั้งนี้เอ่อซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมากเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่การกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดนแบบเดิมๆแล้ว แต่มันเป็นสงครามหลายมิติในเวลาเดียวกันเลย มีทั้งเกมการทูตที่พลิกไปพลิกมา มีสงครามข้อมูลข่าวสารที่สู้กันดุเดือดบนโลกออนไลน์ แล้วก็ยังมีการปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่แฝงมาในรูปแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงด้วยซ้ำ เรื่องราวทั้งหมดนี้มันร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันอย่างน่าทึ่งมากค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวใหญ่ที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือแถลงการล่าสุดของสมเด็จฮุนเซน ในฐานะประธานวุฒิสภากัมพูชา ที่ดูเหมือนจะเป็นการส่งสัญญาณที่เอ่อแข็งกร้าวมาก
ถูกต้องค่ะ เขาใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวแชร์แถลงการณ์จากสำนักเลขาธิการ คณะกรรมการกิจการชายแดนหรือ เอส เอส บี เอ ซึ่งใจความหลักๆ เลยก็คือการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนว่าไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับการที่ฝ่ายไทยเข้าควบคุมพื้นที่ชายแดน แล้วบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของไทยร้อยเปอร์เซ็นต์โดยอ้างว่าไทยใช้กำลังเข้ายึดครอง
ๆ เดี๋ยวนะครับ พอเขาบอกว่าไม่ยอมรับ แล้วข้อเสนอของเขาคืออะไรครับ คือจะให้สถานการณ์มันมันค้างอยู่อย่างนี้เหรอครับ
ตรงนี้แหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด เขาไม่ได้แค่ปฏิเสธ แต่เขายื่นข้อเสนอที่เรียกว่าการล้มกระดานเลยทีเดียว เขาเสนอให้มีการนัดประชุมคณะกรรมการชายแดนร่วมหรือ เจ บี ซี เป็นกรณีพิเศษแบบเร่งด่วน เพื่อปักปันเขตแดนกันใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ
ปักปันกันใหม่ นี่มันเหมือนกับบอกว่าที่ผ่านมาทั้งหมดให้ลืมไปก่อน แล้วมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่เลยเลยครับ แล้วเขามีเงื่อนไขเรื่องเวลาไหมครับ หรือว่าพูดลอย
ราช คือเรียกได้ว่าจ่อคิวมาเลย ซึ่งถ้าเรามองย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์นะคะ มันน่าสนใจมากตรงที่ว่าก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายจนมีการปะทะกันเนี่ย ฝ่ายไทยพยายามส่งสัญญาณเชิญกัมพูชามาพูดคุยเจรจาหลายต่อหลายครั้ง แต่กลับไม่เคยได้รับการตอบสนองเลย
ๆ อ๋อ
ภาพมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
คือตอนที่เราชวนคุย เขาทำนิ่งเฉย แต่พอสถานการณ์ในพื้นที่จริง เราเริ่มคุมเกมได้ เขากลับเป็นฝ่ายชิงเปิดเกมใหม่บนโต๊ะเจรจา และจะให้ล้างไพ่กันใหม่ทั้งหมดเลย
นี่คือกลยุทธ์ทางการทูตที่ฉลาดมากค่ะ มันเหมือนกับการเปลี่ยนสนามรบ จากสมรภูมิที่ตัวเองกำลังเสียเปรียบ มาสู่สนามที่ตัวเองคิดว่าจะคุมเกมได้ดีกว่า คำถามสำคัญที่ต้องขบคิดต่อก็คือ เป้าหมายที่แท้จริงของเขาคืออะไร แล้วไทยควรจะตอบสนองต่อข้อเสนอนี้อย่างไร เพราะในแถลงการณ์เนี่ยเขาไม่ได้พูดกว้างๆนะคะ แต่เจาะจงพื้นที่พิพาทมาค่อนข้างชัดเจนเลย
เขาพูดถึงพื้นที่ไหนเป็นพิเศษครับ
เขาเจาะจงพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญหลายจุดเลยค่ะ มีตั้งแต่ช่วงหลักเขตที่ สี่สิบสอง ถึง สี่สิบเจ็ด แถบบ้านจกเจย ซึ่งตรงกับบ้านหนองจานของไทย แล้วก็มีช่วงหลักเขตที่ ห้าสิบสอง ถึง ห้าสิบเก้า ในจังหวัดพระตะบอง แล้วก็พื้นที่อื่น ๆ อีกหลายจุดในโพธิสัตว์ ซึ่งล้วนเป็นพื้นที่ที่ฝ่ายไทยเพิ่งจะสามารถเข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้ทั้งหมด พูดง่าย ๆ ก็คือเขาเลือกหยิบเฉพาะพื้นที่ที่ตัวเองเพิ่งเสียเปรียบไป แล้วบอกว่าเรามาคุยเรื่องพื้นที่พวกนี้กันใหม่หมดเลย ซึ่งเป็นท่าทีที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ
เข้าใจแล้วครับ มันคือความพยายามปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ แล้วดึงเกมทั้งหมดกลับมาที่จุดเริ่มต้นใหม่ในเงื่อนไขที่ตัวเองต้องการ เรื่องบนโต๊ะเจรจาก็เข้มข้นขนาดนี้นะครับ แต่ขณะเดียวกัน สงครามอีกรูปแบบหนึ่งที่ดุเดือดไม่แพ้กัน มันก็เกิดขึ้นบนจอมือถือของเราทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ดุเดือดมากค่ะ และบางทีอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าด้วยซ้ำ เพราะมันเข้าถึงคนจำนวนมากได้ในเวลาอันรวดเร็ว
ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอออกมาเยอะมาก โดยเฉพาะคลิปที่ชาวกัมพูชาถ่ายให้เห็นสภาพบ้านเรือนที่พังเสียหายหลังจากที่การยิงต่อสู้กันสงบลง พร้อมกับเสียงบรรยายที่บอกว่านี่คือฝีมือของทหารไทยที่โจมตีอย่างไม่เลือกหน้า เป็นการสร้างภาพความเป็นผู้ถูกกระทำที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ ภาพแบบนั้นมันกระทบความรู้สึกคนดูได้ง่ายและรวดเร็ว แต่ถ้าเราเอาข้อมูลจากฝ่ายความมั่นคงมาประกอบด้วย จะเห็นว่าเรื่องราวเบื้องหลังมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยค่ะ เพราะจุดที่เสียหายและถูกนำมาถ่ายคลิปเพื่อการโฆษณาชวนเชื่อนั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่บ้านของชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
อ้าว แล้วมันเป็นอะไรล่ะครับ ถ้าไม่ใช่บ้านคน
มันคือจุดที่ทหารกัมพูชา ลากเอาอาวุธหนักเข้าไปซุกซ่อน หรือใช้เป็นที่ตั้งยิงค่ะ โดยเฉพาะอาวุธอย่างเครื่องยิงจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หรือปืนใหญ่ ซึ่งต้องอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด นี่ไม่ใช่ปืนเล็กๆ มันคือระบบยิงจรวดหลายลำกล้องที่ติดตั้งบนรถบรรทุก ยิงครั้งหนึ่งจรวดจะออกไปเป็นชุด ครอบคลุมพื้นที่ได้กว้างขนาดสนามฟุตบอลเลย การเอาอาวุธร้ายแรงขนาดนี้ไปตั้งไว้กลางชุมชน หรือแอบไว้ในบ้านคนก็เท่ากับเอาชาวบ้านมาเป็นโล่มนุษย์ดีๆ นี่เองค่ะ
โอ้เข้าใจเลย พูดง่ายๆคือพอคุณเอาปืนใหญ่ไปตั้งกลางหมู่บ้าน หมู่บ้านนั้นก็ไม่ใช่เขตพลเรือนที่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วในทางการทหาร
ถูกต้องค่ะ ตามหลักการสู้รบสากล พื้นที่นั้นจะกลายเป็นเป้าหมายทางทหารที่ชอบธรรมทันที ดังนั้นการที่ฝ่ายไทยยิงตอบโต้เข้าไป จึงเป็นการทำลายต้นตอของภัยคุกคามตามหลักยุทธวิธี ไม่ใช่การจงใจโจมตีพลเรือนอย่างที่เขาพยายามสร้างเรื่องขึ้นมา แต่มันก็ได้ผลใช่ไหมคะ เพราะภาพบ้านที่พังมันกระทบความรู้สึกคนได้แรงกว่าคำอธิบายทางยุทธวิธีที่ซับซ้อนเยอะเลย
จริงครับ มันเป็นเกมข้อมูลข่าวสารที่สู้กันด้วยอารมณ์และความรู้สึกจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะหลังจากที่ทหารไทยสามารถเข้าเคลียร์พื้นที่เหล่านั้นได้ทั้งหมด ก็ไปเจอกับหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่ทำให้จิ๊กซอว์อีกตัวหนึ่งของเรื่องนี้ลงล็อกพอดี
ค่ะ เป็นการค้นพบที่ค่อนข้างเหนือความคาดหมาย และมันช่วยไขปริศนาเก่าๆ ที่หลายคนอาจจะเคยเห็นแล้วรู้สึกโกรธเคืองกันมาก่อน
พอทหารเราเข้าไปในพื้นที่ที่เคยเป็นของฝ่ายตรงข้ามได้ ก็พบกับ ผมไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าอะไรดี ของที่ปกติไม่ควรจะอยู่ตรงนั้น โดยเฉพาะในปริมาณมหาศาล
ของที่ว่านั่นคืออะไรเหรอคะ
ธนบัตรไทยปลอมครับ โดยเฉพาะแบงค์ห้าร้อยบาทถูกทิ้งไว้เกลื่อนกลาดจำนวนมากในพื้นที่
เดี๋ยว ธนบัตรปลอมเหรอคะ โอ้โห พอพูดแบบนี้ ภาพเก่าๆ มันแวบเข้ามาในหัวเลย ภาพคลิปไวรัลในอดีตที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆ ที่มีคนกัมพูชาบางกลุ่มเอาเงินบาทไทยมาเผาโชว์บ้าง เอามาฉีกเล่นเป็นปึกๆบ้าง เพื่อแสดงความโกรธแค้นประเทศไทย
ใช่เลยครับ ตอนนั้นเราก็โกรธกันมากว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แต่ก็แอบสงสัยว่าใครจะบ้าเอาเงินจริงมาเผาเล่นทีละเยอะๆขนาดนั้น การค้นพบครั้งนี้มันเหมือนคำตอบเลย
มันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่มาเติมเต็มภาพเลยนะคะ การค้นพบนี้มันทำให้เราอนุมานได้ทันทีว่าคอนเทนต์ดูหมิ่นเงินไทยที่เราเคยเห็นกันมาตลอดนั้น มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะเป็นการจัดฉากโดยใช้ธนบัตรปลอมทั้งหมดเลย
เป็นไปได้สูงมากครับ แล้วจากข้อมูลที่ได้มา คุณภาพของธนบัตรปลอมที่เจอเป็นยังไงบ้างครับ
แหล่งข่าวในพื้นที่เขาใช้คำว่าเกรดกงเต็กเลยค่ะ คือคุณภาพต่ำมาก เหมือนกระดาษถ่ายเอกสารสีที่ตัดมาแบบลวกๆ ดูแวบเดียวก็รู้ว่าปลอม และที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือ ไม่ได้เจอแค่เงินบาทไทยนะคะ ยังเจอธนบัตรดอลลาร์สหรัฐปลอมด้วย
แสดงว่าทำกันเป็นเรื่องเป็นราวเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินบาทอย่างเดียว แล้วมีข้อสังเกตไหมครับว่าทำไมถึงเจอแต่แบงค์ห้าร้อยบาทเป็นส่วนใหญ่
ในกลุ่มแหล่งข่าวมีการตั้งข้อสังเกตติดตลกกันนะคะว่า ที่เจอแต่แบงค์ห้าร้อยอาจจะเพราะพวกเขาคุ้นเคยกับสำนวนไทยที่ว่าโจรห้าร้อยก็เป็นได้ แต่อันนี้เป็นเรื่องขำๆนะคะ
ก็เป็นไปได้นะครับ แต่ถ้ามองในภาพใหญ่ที่จริงจังกว่านั้น การค้นพบนี้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
มันบอกอะไรที่ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดมากเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าความขัดแย้งครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่การแย่งชิงพื้นที่ตามแนวชายแดนอีกต่อไปแล้ว แต่มันลุกลามไปถึงการพยายามบ่อนทำลายในเชิงสัญลักษณ์และเศรษฐกิจด้วย เงินตราคือสัญลักษณ์หนึ่งของอำนาจอธิปไตยและเกียรติภูมิของชาติ การผลิตเงินปลอมขึ้นมา ไม่ว่าจะเพื่อใช้จริง หรือเพื่อใช้เป็นอุปกรณ์ในการโฆษณาชวนเชื่อดูหมิ่นฝ่ายตรงข้าม มันคือการยกระดับการต่อสู้ไปอีกขั้น เป็นปฏิบัติการทางจิตวิทยาที่เผยให้เห็นถึงความขัดแย้งที่หยั่งรากลึกและซับซ้อนกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่ามากค่ะ
จริงด้วยครับ พอทุกอย่างมาต่อกันแล้วมันน่ากลัวกว่าที่คิดนะครับ งั้นถ้าเราจะลองสรุปภาพรวมทั้งหมดที่คุยกันมาในวันนี้ ก็น่าจะได้เป็น สาม ประเด็นหลักๆ เลย ข้อแรกคือ เกมการทูตที่สมเด็จฮุนเซ็นพยายามจะพลิกเกม ด้วยการปฏิเสธสิ่งที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่ แล้วดึงไทยกลับมาที่โต๊ะเจรจาเพื่อล้มกระดาน เริ่มนับหนึ่งกันใหม่ทั้งหมด
ข้อที่ สอง คือสงครามข้อมูลข่าวสารที่ต่อสู้กันอย่างดุเดือดในโลกโซเชียล มีการใช้ภาพความเสียหายมาสร้างเรื่องเล่าของฝ่ายตัวเอง ให้ดูเป็นผู้ถูกกระทำ โดยตัดบริบทที่สำคัญออกไปอย่างสิ้นเชิงว่า พื้นที่เหล่านั้นกลายเป็นเป้าหมายทางทหารไปแล้วเพราะอะไร
และข้อสุดท้ายที่อาจจะทำให้เราเห็นภาพชัดที่สุด คือการค้นพบธนบัตรปลอมจำนวนมหาศาล ซึ่งไม่เพียงแต่ไขปริศนาเรื่องคอนเทนต์โฆษณาชวนเชื่อในอดีต แต่ยังเป็นการเปิดมิติใหม่ของความขัดแย้ง ที่ยกระดับไปสู่การโจมตีเชิงสัญลักษณ์และเศรษฐกิจของประเทศเราด้วย
ถูกต้องค่ะ และเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็ทิ้งคำถามที่สำคัญและน่าขบคิดไว้ให้เรา เมื่อความขัดแย้งมันไม่ได้มีแค่เรื่องการอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน แต่ยังเต็มไปด้วยการสร้างเรื่องเล่า การโฆษณาชวนเชื่อ และกระทั่งการปลอมแปลงสัญลักษณ์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดของอีกฝ่ายหนึ่งคำถามก็คือ การสร้างความไว้วางใจบนโต๊ะเจรจาในอนาคตมันจะเกิดขึ้นได้อย่างไร และอะไรคือมาตรวัดความจริงใจที่แท้จริง ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยการจัดฉากและข้อมูลเท็จแบบนี้คะ